เสี่ยวเปาหัวเราะอะไรอะลูก
มันล้นช้อนแล้วลูก กินก่อนเดี๋ยวค่อยบีบอีก อืม บีบอีกเหรอ
เขาหัวเราะนี่ไงคะ เสี่ยวเปา
ล้นแล้วนี่
โอ้ย
อีกไหม
ชอบมากค่ะ นี่ ดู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  เสี่ยวเปาอร่อยไหมคะ
อืม กินอีกเหรอ กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวสำลัก
อื ม อ่ะดูดูดู เสี่ยวเปาหัวเราะ
อุ้ย
อ่ะ เสี่ยวเปาน่ารักที่สุดในโลกเลย